สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการพลิกฟื้นทางเศรษฐกิจที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งที่สุดเรื่องหนึ่งในอาเซียนเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของสปปลาวค่ะ
ครับผม
ถ้าใครยังจำภาพข่าวช่วงปี สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันยี่สิบสี่ ได้เนี่ย ภาพที่ออกมาคือสื่อทั่วโลกแทบจะฟันธงเลยว่าลาวกำลังจะล้มละลาย
ใช่ครับ ตอนนั้นสถานการณ์น่าเป็นห่วงมาก
ทั้งเรื่องเงินเฟ้อที่พุ่งสูง ค่าเงินกีบที่อ่อนลงทุกวัน แล้วก็หนี้สินที่ทุกคนก็ลุ้นว่าจะผิดนัดชำระเมื่อไหร่
อืม
แต่แล้วข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้เอง กลับทำให้หลายคนต้องขยี้ตาเลยค่ะ เพราะว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของลาว พุ่งขึ้นไปแตะระดับ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
สามพัน ล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ คำถามใหญ่เลยก็คือ พวกเขาทำได้ยังไงคะ จากที่เหมือนจะอยู่ปากเหวแล้วกลับมายืนได้อย่างมั่นคงขนาดนี้
ใช่เลยครับ คือตัวเลข สามพัน ล้านดอลลาร์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือว่าโชคช่วยเลยนะ แต่มันเป็นผลจากยุทธศาสตร์ที่วางแผนมาอย่างดี และก็กล้าตัดสินใจทำจริง ๆ ถ้าจะให้สรุปภาพใหญ่นะครับ การพลิกฟื้นครั้งเนี้ยมันเกิดการทำงานที่ประสานกันพอดีของ สาม เครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ ที่คอยปั๊มเงินตราต่างประเทศเข้ามาพร้อม ๆ กัน แล้วก็ถูกควบคุมด้วยมาตรการที่เด็ดขาดมาก ที่เรียกว่ากำปั้นเหล็ก เพื่ออุดรอยรั่วทั้งหมดในระบบ
โห
มันเหมือนเป็น perfect storm ในทางบวกเลยครับ
พอพูดว่าเป็น perfect storm นี่น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกที่เครื่องยนต์ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่า ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีในฉายาแบตเตอรี่แห่งเอเชีย
การส่งออกพลังงาน
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย คือมันไม่ใช่แค่พลังงานน้ำจากเขื่อนแบบที่เราเคยได้ยินกันมาตลอดแล้วนะ แต่มันคือการยกระดับไปอีกขั้นเลย
อีกขั้นนี่ยังไงคะ
อุ่น wind farm ครับ เป็นฟาร์มกังหันลมขนาด หกร้อย เมกะวัตต์ นี่คือโครงการกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะ
เดี๋ยวนะคะ แค่แค่เพิ่มพลังงานลมเข้ามาอย่างเดียวเนี่ย มันจะสร้างผลกระทบได้มหาศาลขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
โอ้ มีแน่นอนครับ จุดเปลี่ยนจริง ๆ มันอยู่ที่การขยายตลาดครับ จากเดิมที่ส่วนใหญ่เราจะนึกภาพว่าลาวขายไฟให้ไทยกับ
กับเวียดนามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้มันไปไกลกว่านั้นเยอะเลย ผ่านโครงการที่ชื่อว่า แอล ที เอ็ม เอส พี ไอ พี คือส่งไฟฟ้าข้ามแดนจากลาว ผ่านไทย ผ่านมาเลเซีย ไปสุดสายที่สิงคโปร์เลย
โห ไปถึงสิงคโปร์เลย
ครับ ตลาดมันใหญ่ขึ้นทันที แต่หัวใจที่สำคัญกว่านั้นอีกคือการปรับสัญญาใหม่ทั้งหมด บังคับให้การชำระค่าไฟฟ้าส่วนใหญ่ ต้องจ่ายเป็นสกุลเงินหลักอย่างดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น
อ๋อ
นโยบายนี้เหมือนการเป็นการเปิดท่อตรงเลยนะทำให้เงินดอลลาร์ไหลเข้าคลังของประเทศโดยตรงและต่อเนื่อง กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่มั่นคงมาก
การบังคับจ่ายเป็นดอลลาร์เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าลำพังแค่การส่งออกไฟฟ้าอย่างเดียว จะมีเงินพอพลิกประเทศได้เลยเหรอคะ หรือว่ามันมีเส้นเลือดใหญ่เส้นอื่นที่ทำงานไปพร้อม ๆ กัน อย่างเรื่องรถไฟที่ได้ยินบ่อยมาก
นั่นคือเครื่องยนต์ตัวที่ สอง และเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงเลยครับ รถไฟลาวจีนได้วิวัฒนาการตัวเองไปไกลมาก จากช่วงแรก ๆ ที่เราเห็นภาพนักท่องเที่ยวแบกเป้เดินทางกัน ตอนนี้ภาพนั้นกลายเป็นส่วนเล็ก ๆ ไปแล้ว
อ้าวเหรอคะ
ครับ เพราะมันได้กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของระบบโลจิสติกส์ในภูมิภาคอย่างสมบูรณ์แบบ ข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาคือ ปริมาณการขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ บทบาทของลาวจริง ๆ เลยเปลี่ยนจากประเทศ landlocked เป็นประเทศ land-linked อย่างเต็มตัว ผ่านโครงการอย่างเวียงจันทน์โลจิสติกส์พาร์คที่ตอนนี้คึกคักมาก
แปลกใจเหมือนกันนะคะ ตอนแรกนึกว่ารายได้หลักของรถไฟจะมาจากตั๋วท่องเที่ยวซะอีก
แต่กลายเป็นว่าเบื้องหลังจริง ๆ คือตู้คอนเทนเนอร์ที่วิ่งกันทั้งวันทั้งคืน
ภาพนั้นเลย
ใช่เลยครับ ทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่วิ่งผ่านลาว ไม่ว่าจะจากจีนลงใต้ไปไทย ไปมาเลเซีย หรือจากอาเซียนขึ้นเหนือไปจีน มันสร้างรายได้ให้ลาวหมดเลย ในรูปแบบของค่าธรรมเนียมการผ่านทาง ค่าระวางสินค้า ที่สำคัญคือบริษัทข้ามชาติที่มาใช้บริการพวกนี้ ต้องจ่ายเป็นเงินตราต่างประเทศทั้งหมด นี่คือเครื่องจักรผลิตเงินที่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริง ๆ
พอเห็นภาพเลยว่ามีท่อส่งเงินสองท่อใหญ่ ๆ แล้ว แล้วแล้วเครื่องยนต์ตัวที่สามนะคะ อย่างการท่องเที่ยวที่น่าจะช่วยกระจายรายได้ไปสู่คนตัวเล็กตัวน้อยได้ดีที่สุด มันเปลี่ยนไปแค่ไหนคะ
การท่องเที่ยวของลาวในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือเลย โปรไฟล์นักท่องเที่ยวไม่ใช่แค่กลุ่ม backpacker เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่สายลุยอย่างเดียวแล้ว
ไม่ใช่แล้วครับ การที่มีเที่ยวบินตรงจากยุโรป ออสเตรเลีย หรือตะวันออกกลางทำให้มีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูงเข้ามาเยอะมาก
High spending tourist.
ใช่เลยครับ กลุ่มนี้ใช้จ่ายเป็นดอลลาร์ เป็นยูโร แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือวิธีที่รัฐบาลจัดการกับเงินเหล่านี้
อ๋อ หมายความว่าต่อให้นักท่องเที่ยวใช้จ่ายเยอะ แต่ถ้าเงินมันรั่วไหลออกนอกระบบก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ และนี่คือจุดที่ต้องชมว่ารัฐบาลลาวฉลาดมาก ลองนึกภาพตามนะ ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ที่เวียงจันทน์คุณอาจจะเห็นร้านแลกเงินเถื่อนเยอะกว่าร้านกาแฟอีก
จริงค่ะ
เงินดอลลาร์ทุกใบที่นักท่องเที่ยวจ่าย มันแทบไม่เคยได้เข้าระบบของรัฐเลย รัฐบาลเลยผลักดันระบบชำระเงินดิจิตอลอย่างลาวเพย์แล้วก็การใช้ คิว อาร์ Code สากลอย่างจริงจัง
อ๋อ สแกนจ่ายได้เลย
ใช่ครับ ทำให้นักท่องเที่ยวสแกนจ่ายได้เลย เงินทุกดอลลาร์ทุกยูโร วิ่งตรงเข้าสู่ระบบธนาคารกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือการดูดเงินที่เคยรั่วไหลในตลาดมืด ให้กลับเข้ามาเป็นเงินทุนสำรองของชาติได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับการเปลี่ยนจากท่อประปาที่รั่วทั่วบ้าน มาเป็นการเดิมท่อใหม่ทั้งหมดเลยนะ
ใช่เลยครับ
คือไม่ใช่แค่หาแหล่งน้ำเพิ่ม แต่จัดการอุดรูรั่วไปพร้อมกันเลย ซึ่งมันก็โยงมาถึงมาตรการกำปั้นเหล็กที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกพอดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจของการพลิกฟื้นทั้งหมด เพราะปัญหาใหญ่ของลาวในอดีตไม่ใช่การไม่มีรายได้นะ แต่คือการที่เงินตราต่างประเทศที่หามาได้ มันไม่เคยเข้าระบบเลย
อืม
เงินดอลลาร์จากการส่งออกมักจะถูกพักไว้ในบัญชีที่ต่างประเทศ หรือไม่ก็ถูกนำไปแลกในตลาดมืด นี่แหละคือสาเหตุหลักที่ทำให้ค่าเงินกีบอ่อนลงแบบควบคุมไม่ได้ พอรัฐบาลเห็นแบบนี้ก็เลยตัดสินใจว่า พอแล้วต้องใช้ยาแรงเท่านั้น
แล้วยาแรงที่ว่านี่มันหน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ
มันมาเป็นแพ็กเกจ สาม ข้อหลักๆ ที่โหดจริงจังมาก ข้อแรกคือกวาดล้างตลาดมืดแบบถอนรากถอนโคนเลย
ถอนรากถอนโคน
ครับ รัฐบาลสั่งปิดร้านแลกเงินเอกชนเกือบทั้งหมด แล้วจำกัดการแลกเปลี่ยนเงินที่อยู่ในธนาคารพาณิชย์ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ที่สำคัญคือมีการตั้งหน่วยเฉพาะกิจ ไล่จับผู้ลักลอบแลกเงินนอกระบบแบบจริงจังมาก บทลงโทษก็รุนแรงจนไม่มีใครกล้าเสี่ยงอีกเลย
แค่ปิดร้านแลกเงินอย่างเดียวมันจะคุมได้หมดเหรอคะ คนก็ยังแอบแลกกันได้อยู่ดีหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ต้องมีมาตรการที่ สอง ตามมา ซึ่งอันนี้ทรงพลังที่สุด คือการออกกฎหมายบังคับเงินเข้าระบบ
บังคับเลย
บังคับเลยครับ กฎหมายนี้บอกว่าผู้ส่งออกและผู้นำเข้าต้องทำธุรกรรมผ่านระบบธนาคารในลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น หมายความว่าถ้าคุณส่งออกกาแฟไปยุโรป รายได้ทุกยูโรจะต้องถูกโอนกลับเข้าบัญชีธนาคารในสปปลาว
โอ้โห
แถมยังต้องแลกเป็นเงินกีบตามสัดส่วนที่รัฐกำหนดด้วย มาตรการนี้มันเหมือนการเอาแผ่นเหล็กไปเชื่อมปิดรอยรั่วที่เคยมีมานานหลายสิบปีได้สำเร็จเลย
มาตรการนี้ต้องสร้างแรงกระเพื่อมในหมู่นักธุรกิจน่าดูเลยนะคะ แล้วมาตรการสุดท้ายล่ะคะ
มาตรการสุดท้ายคือการสร้างศรัทธาในเงินกีบขึ้นมาใหม่ครับ ผ่านการรณรงค์ระดับชาติ และก็บังคับใช้กฎหมายเลยว่า การติดป้ายราคาสินค้า การชำระเงินในประเทศทั้งหมด ต้องเป็นเงินกีบเท่านั้น
อ๋อ ห้ามติดป้ายเป็นเงินบาทหรือดอลลาร์เหมือนเมื่อก่อน
เด็ดขาดเลยครับ พอทุกคนถูกบังคับให้ต้องใช้เงินกีบ ความต้องการเงินกีบจริง ๆ มันก็กลับมา ค่าเงินก็เริ่มนิ่งขึ้น ความเชื่อมั่นของคนในประเทศก็ค่อยๆ ฟื้นคืนมา
แล้วผลลัพธ์ของกำปั้นเหล็กทั้งสามหมัดนี้เป็นยังไงบ้างคะในทางปฏิบัติ
น่าทึ่งมากครับ ข้อมูลจากธนาคารกลางลาวบอกว่า หลังจากใช้มาตรการพวกนี้ไปแค่ หก เดือน ความผันผวนของค่าเงินกีบเมื่อเทียบกับดอลลาร์และบาท ลดลงไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งการที่ค่าเงินนิ่งและคาดการณ์ได้แบบนี้ มันคือสวรรค์ของนักลงทุนเลยนะ มันสร้างเสถียรภาพและความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
โอเค พอจัดระเบียบบ้านตัวเองจนเข้าที่เข้าทางแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วโลกภายนอกเขามองลาวเปลี่ยนไปไหมคะ เขาเชื่อมั่นตามได้ด้วยหรือเปล่า
แน่นอนครับ การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดวัดผลได้เลย คือการที่สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับโลก
พวก Moody's หรือ Fitch
ใช่เลยครับกำการอัปเกรดอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เคยอยู่ในโซนที่มีความเสี่ยงสูงมาก ก็ขยับขึ้นมาอยู่ในระดับที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
การได้อัปเกรดอันดับนี่มันส่งผลดียังไงในทางปฏิบัติคะ นอกเหนือเรื่องภาพลักษณ์
มันส่งผลโดยตรงกับต้นทุนทางการเงินของประเทศเลยครับ เมื่ออันดับดีขึ้น เวลาที่รัฐบาลลาวจะไปกู้ยืมเงินจากตลาดโลก ก็จะได้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงมาก
อ๋อ ก็คือภาระหนี้ลดลง
ภาระหนี้ลดลงทันที แล้วก็มีเงินเหลือไปลงทุนในโครงการอื่น ๆ ได้มากขึ้น นอกจากนี้เรายังเห็นการเปลี่ยนแปลงของการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ ที่ชัดเจนมาก
หมายความว่าไม่ได้มีแค่นักลงทุนจากจีนเป็นหลักเหมือนเมื่อก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตอนนี้เราเริ่มเห็นเม็ดเงินจากกองทุนที่เน้นเรื่องความยั่งยืนในยุโรป บริษัทเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เริ่มหลั่งไหลเข้ามาลงทุนในลาวมากขึ้น
อะไรที่ดึงดูดพวกเขาคะ
เหตุผลหลักที่พวกเขาพูดตรงกันคือ ความชัดเจนและคาดการณ์ได้ของนโยบาย หรือที่เรียกว่า predictability โดยเฉพาะเสถียรภาพของค่าเงิน และนโยบายด้านพลังงานสะอาดที่ชัดเจนมาก มันทำให้นักลงทุนกล้าที่จะวางแผนลงทุนระยะยาวได้ง่ายขึ้น
แล้วในมุมของสถาบันการเงินระหว่างประเทศอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ หรือ World Bank ล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ยังไง
ทั้ง ไอ เอ็ม เอฟ และ World Bank ต่างก็ชื่นชมความโปร่งใสในการรายงานข้อมูลเศรษฐกิจของลาวที่ดีขึ้นมากครับ การที่กล้าเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา มันทำให้สถาบันเหล่านี้พร้อมที่จะให้การสนับสนุน ซึ่งมันก็เหมือนกับการมี safety net ที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลย
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องราวความสำเร็จที่สวยงามมากเลยนะคะ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่ามันจะยั่งยืนจริงเหรอ แล้วมันมีความท้าทายอะไรรออยู่ข้างหน้าบ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ เพราะทุกความสำเร็จมันก็มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ ๆ เสมอ จากข้อมูลที่เรามี ผมว่าความท้าทายใหญ่ ๆ ของลาวในก้าวต่อไปมีอยู่ สอง ประการหลักๆ อย่างแรกเลยคือ การสร้างสมดุลระหว่างการควบคุมกับเสรีภาพ
อืม น่าสนใจค่ะ
มาตรการกำปั้นเหล็กมันอาจจะทำงานได้ดีมากในภาวะวิกฤต แต่มันก็เหมือนยาแรง ถ้าใช้ไปนานๆ ก็อาจจะมีผลข้างเคียง การควบคุมที่เข้มงวดเกินไป อาจจะไปขัดขวางนวัตกรรมของภาคเอกชน ที่เขาต้องการความคล่องตัว
โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลเลยนะคะว่าจะผ่อนคลายกฎเกณฑ์พวกนี้เมื่อไหร่และอย่างไร
ใช่ครับ
เหมือนคนที่เพิ่งหายป่วยหนักจะกลับไปวิ่งเต็มฝีเท้าเลย ก็ยังไม่ได้ต้องค่อยๆ ปรับตัว แล้วความท้าทายประการที่ สอง คืออะไรคะ
คือเรื่องการกระจายความมั่งคั่ง อันนี้สำคัญที่สุดเลย เงินทุนสำรอง สามพัน ล้านดอลลาร์ มันเป็นตัวเลขที่สวยหรูนะ แต่มันจะไม่มีความหมายเลยถ้ามันกระจุกตัวอยู่แค่ในเมืองใหญ่
หรือไม่กี่กลุ่มธุรกิจ
ถูกต้องครับ โจทย์ที่ท้าทายมากคือ จะเปลี่ยนเงินดอลลาร์จากค่าไฟฟ้า ค่าผ่านทางรถไฟ ให้กลายเป็นโรงเรียนดีๆ โรงพยาบาลที่มีคุณภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้อย่างไร นี่คือบทพิสูจน์ความสามารถในการบริหารจัดการอย่างแท้จริงในระยะยาวเลย
จากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาทั้งหมดวันนี้ ก็พอจะสรุปได้เลยว่าสปปลาวในปี สองพันยี่สิบหก ได้ก้าวข้ามบทบาทเดิมๆ ของการเป็นแค่ผู้ส่งออกไฟฟ้าไปแล้ว แต่กำลังจะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในห่วงโซ่อุปทานของอาเซียนที่ใครก็ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไปจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่ง ที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อ คือข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันวันนี้ ส่วนใหญ่มันเป็นนโยบายระดับมหภาคที่ขับเคลื่อนโดยภาครัฐเป็นหลัก
ค่ะ
แต่คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ในสภาพแวดล้อมใหม่ที่มีการควบคุมสูงแบบนี้ ภาคเอกชนรายย่อยของลาว เขาปรับตัวกันยังไง พวกเขากำลังเติบโตจากเสถียรภาพที่เกิดขึ้น หรือกำลังรู้สึกอึดอัดจากกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดกันแน่ นี่คืออีกมิติหนึ่งที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับ